ทำตัวเรือนก็สวย พลอยไพลินเม็ดเล็กนะครับมีหลายไซส์ ไฟดีครับมีหลายขนาด โทนสีก็ต่างกันไปนะครับพลอยไพลิน งามงาม พลอยไพลินครับ พลอยไพลิน ไซส์เล็กกำแหวนสวยนะครับ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ร้านเจเจมส์จันทร์ จังหวัดจันทบุรีครับ พลอยน้ำเงิน แท้น้ำดีนะครับของร้านเจเจมส์จันท์ จังหวัดจันทบุรีท่านจะสั่ง ทำตัวเรือนหรือว่าจะแหวนสร้อยข้อมือต่างหูที่ สร้อยคอพลอย สนใจสั่งทำได้ครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ครับร้านเจเจมส์จันทร์จังหวัดจันทบุรี